สวัสดียามเช้าที่บ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อนๆ วันนี้หูช้างด่างเหลืองที่ รื้อกระถางไปวันก่อนเอากลับมาวางไว้ที่เดิมแดดร้อยฝนร้อยนะครับ เริ่มมีดอกนะครับ หลายดอกเลยนะครับ แถมที่สำคัญนะครับ วันนี้สำเร็จจนได้นะครับเพื่อนๆ ให้ลูกแล้วครับ ด่างด้วยนะครับเนี่ย ในสุดก็สำเร็จนะครับ เดี๋ยวชมครับเพื่อน หูช้างด่างเหลืองต้นนี้ที่ กลับเป็นสีเขียวหมดมานานนะครับ ผมได้แยกลูกๆเขาออกไปครั้งหนึ่งเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เพื่อนๆใน EP ก่อนนะครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับ ผมก็เอาเขามา ไว้ที่เดิมนะครับ สิ่งที่เขา มีเพิ่มมาก็คือ มีดอกให้เยอะเลยนะครับ แล้วรอบโคนต้นเขาครับ เนี่ยนะฮะ เริ่ม ให้ลูกกลับมานะครับ ที่สำคัญวันนี้นะตื่นเช้ามาผมก็ค่อนข้างจะดีใจนะครับ เจ้าตัวเปียกเบบีต้นนี้นะครับ โชว์ความด่างเหลืองออกมาแล้วนะครับ เป็นเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยแบบหล่อฐานน้ำนะครับเพื่อนๆวัสดุปลูกก็ โป่งๆนะครับ ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยละลายชานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมยกไปถ่าย ให้ดูง่ายกว่านี้นะครับ ตอนนี้ผมยกเขาออกมาด้านนอกแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับต้นแม่เขานะครับ กับเขียวปือเลยนะครับ ใบจะเปียกหน่อยนะครับ ฝนยังคงตกต่อเนื่องนะครับ ที่พัทลุง นี่คือ ลูกๆเขานะครับ รอบๆนะครับ ผมยกมาบางส่วนนะครับ ที่ผมทำไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้แข็งแรงมากๆแล้วนะครับ เนี่ยใบใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วนะครับ ใบนี้ก็ใหญ่ เยอะเลยนะครับ เนี่ยนะฮะนี่ลูกเขาทั้งหมดเลยนะฮะ หยิบมาให้ชมแค่บางส่วนนะครับ จะได้เห็นพัฒนาการนะครับ อันนี้ เป็นต้นที่ออกมาจากไข่นะครับ จะเล็กกว่า ต้นนู้นนะครับเห็นไหมฮะโอเค แต่ที่สำคัญนะครับที่ผมทำไว้ วันนี้มันได้ผลนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เขา มีลูกรอบลำต้นออกมาใหม่ประมาณ4นะครับ แล้วก็มีดอกอยู่ประมาณ ตอนนี้ที่เห็นเนี่ยที่กำลังจะออกเนี่ยประมาณ4ดอกนะครับ มีแก่ไปแล้ว1ด้วยนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวไปดูดอกเขากันก่อนครับ นี่นะครับ ดอกหูช้างด่างเหลือง เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ อันนี้ดอกที่กำลังจะออกมาอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวไปดูดอกแรกสุดที่ออกมาก่อนนะครับ เนี่ยนะครับเขาติดด่างแบบ เนี่ยนะครับ น้อยนะครับ เห็นไหมฮะ มันเลยต้องลุ้นตลอดนะครับว่าจะกลับไหมนะครับ นี่คือดอกที่เหี่ยวไปแล้วนะครับ นี่เกสรตัวผู้ที่เหี่ยวไปแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้ผสมอะไรนะครับ ปล่อยเขาไว้นะครับ อันนี้กำลังบานนะครับ นี่นะครับเพื่อน ผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับ ที่เป็นดอกนะครับ ก็ถือว่าเขาคงแก่ได้อายุสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ อันนี้หน่อข้างต้นนะครับ ก็เริ่มแทงออกมานะครับ ส่วนอันนี้เดาว่าเป็นไข่ที่ตอนนั้นรื้อ แล้วก็ยังมีอยู่ปนอยู่ในวัสดุปลูกนะครับ พอวันดีคืนดีเขา มีโอกาสเขาก็เลยงอกขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับที่น่าจะเป็นไข่นะครับ มาดูตรงฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ค่อนข้างจะเห็นชัดหน่อยว่าดอกเขาที่ พุ่งออกมานะครับ ซูมให้ชัดนะฮะเอาไงดีโอเคนะครับ ชัดแล้วนะครับ นี่นะครับ ดอกนะครับ ก็เป็นกระเปาะตัวเมียนะครับ นี่ตัวผู้อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวไม่ช้าคงบานนะครับต้นนี้ดอกนี้ แล้วก็มีอันนี้อีกหนึ่งดอกครับ ที่กำลังจะออกมานะครับ นี่นะครับ ก็1 2 3 4 4 ดอกเลยนะครับ ออกมาแบบ พรวดพรวดพรวดพร้อมกันหมดเลยนะครับ4 ดอกในต้นเดียวนะครับ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ แต่ความสำเร็จของ เจ้าหูช้างด่างเหลืองต้นนี้ที่มีความด่างน้อยนะครับ เนี่ยนะบางทีก็แบบปนด่างมานิดๆให้พอได้ลุ้นตลอดเวลานะครับ แต่ก็ไม่กลับมาสักทีนะครับ สุดท้ายนะครับ เช้านี้นะครับ ผมเลยต้องมาถ่ายเก็บไว้นะครับ นี่นะครับเพื่อนเห็นไหม ความด่างเหลืองด้าน ข้างใบตรงนี้นะครับ ถ้าทั้งใบเป็น 100% ตรงนี้ก็น่าจะสัก 15% ได้นะครับ เนี่ย นี่นะครับ ที่ออกมานะครับ ก็ถือว่าเดี๋ยวรอให้ต้นนี้ สูงประมาณสัก เนี่ยนะสัก10-20 เซนมีสัก2 ใบเดี๋ยวผมอาจจะรื้อเขาออกมาแล้วก็แยกกระถางนะครับ ส่วนอันนี้ที่ยังหลอดที่จะเปิดนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสหรือเปล่านะครับ แต่ถือว่ากลับมาได้แล้วก็ โอเคนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ กับหูช้างด่างเหลืองที่กลับเขียว แล้วก็ให้ลูกเยอะ แข็งแรงแล้วก็ส่วนใหญ่จะเขียว แล้วก็มีด่างปนนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ให้ลูกด่างกลับมาได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น ความโชคดีนะครับ ของธรรมชาติที่ให้เรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ